สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ สองแม่ลูกเข้าครัวกันอีกแล้ววันนี้จะมาทำขนมหวานขนมถาดนะคะ เรียกว่าข้าวเหนียวตัดเนี่ย ขนมถาด วันนี้จี้เพ็กจะทำกับข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำนี่คือเป็นข้าวเหนียวใหม่นะ ข้าวเหนียวลืมผัว แต่ว่าต้องมาปนกับข้าวเหนียวขาว ต่อหนึ่งต่อหนึ่งเลย ข้าวเหนียวดำ
อันนี้อันนี้แม่แช่ไว้แล้วใช่ไหม
แช่ไว้สามชั่วโมงเลยนะ เอ่อ ข้าวเหนียวดำถ้วย ข้าวเหนียวขาวถ้วย ต้องเอาสองอย่าง ถ้าเอาอย่างเดียวข้าวเหนียวดำมันจะแข็งจะไม่อร่อย ต้องต้องใช้สองชนิด ขาวกับดำมารวมกัน แล้วมันจะอร่อย กินแล้วมันจะนัว แช่ให้ได้สามชั่วโมงขึ้นไปอ่ะ สามสี่ชั่วโมงก็ได้ แล้วทีนี้เราก็ต้องเอาขึ้น ข้าวเหนียว นี่ไอ้นี่ล้างสะอาดแล้วนะคะ ล้างตั้งสามน้ำไปแล้ว สามน้ำสี่น้ำแล้ว แช่ไว้อีก ถ้าไม่ล้างไม่ได้มันจะเหม็นสาบข้าวเหนียว ส่วนผสมนะคะ มีกะทิ กะทิเนี่ย
ประมาณ
ประมาณครึ่งขวดก่อน นะ ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็มีน้ำตาล ตาลสักทัพพีหนึ่งนะ แล้วก็เกลือ แต่เดี๋ยวหน้ามันต้องหวานอีก ในนี้ตัวมันไม่ต้องหวานมาก เกลือก็นิดหน่อย นะ เอาครึ่งเดียว แล้วเราข้าวเหนียวใส่ถาดนะ
กะทินี้ขวดใช้ขวดสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะ
เอาครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งก็ร้อยยี่สิบห้านะ
เออ อ่า เดี๋ยวต้องทำหน้าอีก หน้ามันต้องให้มันอีก อันนี้ไม่ต้องมันเท่าไหร่ นี่ เดี๋ยวหน้ามันต้องกวนหน้าอีกทีใส่ น้ำกะทินี่ราด อันนี้เราไม่ต้องหวานมากนะ ตัวมันอะเดี๋ยว เดี๋ยวต้องใส่ที่หน้าอีกน้ำตาลอะ
น้ำสักประมาณไหนตวงเป็น
สักสองทัพพี
สองทัพพีนะ
อืมประมาณนี้
อ่าหนึ่ง
สองทัพพีนะ ให้พอได้ข้าวเหนียวมันคุกคิกคุกคิก นิดนิดนึง ให้พอว่าให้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 น้ำมันท่วม ข้าวเหนียวหน่อยนึงเดี๋ยวจะพาไปนึ่ง ตอนที่ไปนึ่งนี้จี้เพ็กจะเอาเอาใบเตย ใส่ไปหน่อยนึงนะตั้งหน้าไว้เดี๋ยวค่อยไปยกเดี๋ยวเราจะใส่หน้าเราค่อยยกมันจะได้หอม นะเอาไปนึ่งนะ เนี่ยพาไปที่ครัวร้อน มีน้ำเปิดนะคะ น้ำกำลังพุ่งอยู่นะคะ นึ่งประมาณสักสิบห้านาทีก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูอีกที นึ่งสองรอบแต่เดี๋ยวต้องนึ่งอีกรอบนึงอีก นึ่งอันนี้มันพอสุกก่อนแต่เดี๋ยวทำหน้าทำหน้าราดแล้วก็นึ่งอีกที นี่ครับนึ่งไปก่อนนะ เอาสักสิบห้านาที อืมเก็บไว้เดี๋ยวสิบห้านาที เดี๋ยวกวนหน้าอีกทีราด ตอนนี้จิ๊บจี้เพ็กจะทำหน้าขนมนะคะ คือนี่ใช้แป้งข้าวเจ้า หนึ่งถ้วยแป้งมันก็ประมาณสองช้อนแกง นะสองช้อนแล้วก็เกลือเกลือป่นนิดนึง น้ำตาลทราย ให้ออกแดงๆแล้วน้ำตาลปี๊บจะทำหน้าแล้วก็หัวกะทิวิธีทำก็ดูนะคะ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วย อะไรกับน้ำก่อน ใช้น้ำประมาณสักครึ่งถ้วยนะ เราปั้นแป้งมันไปด้วย
เติมน้ำอีกนะครับ
เติมน้ำอีกนะ มันยังข้นก็ต้องเติมน้ำ
ค่อยๆหยอดนะ
อืม ใส่น้ำตาล
ครึ่งถ้วยนะ
ประมาณครึ่งถ้วยนะ
ถึงไหม ครึ่งถ้วยนะ
อ่าครึ่งถ้วย น้ำตาลปี๊บสักนิดช้อนน้ำตาลปี๊บนะ หนึ่ง
ของช้อนแม่นี่ก็ต้องเป็นพูนๆนะดู
เออพูนพูนสองช้อน
ดูเอา
เอาสักสองช้อนก่อนสองช้อนพูนพูนนะนะ โอ้ยนู่นไอ้นู่นเราใส่ไปเยอะแล้วน้ำตาล มือล้างแล้วนะใช้มือดีกว่า
บี้ให้น้ำตาลละลายนะ
อืมน้ำตาลละลายเดี๋ยวก็ต้องใส่เกลือ สักนิดแล้วก็ใส่น้ำหัวกะทิลงไป เดี๋ยวก็ไปตุ๋นกับน้ำร้อนต้องไปกวนในน้ำร้อนอ่ะคนกับน้ำร้อนให้มันเหนียวแล้วก็ราดหน้า เกลือด้วยนะหน้ามันออกเค็มๆนิดๆนะ
ประมาณประมาณประมาณ ตวงให้ดูดีกว่า
เอาสักแค่นี้นะ ไม่ต้องเค็มมากอืม
ปลายช้อน
ใส่หัวกะทิไป
ปริมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้เปลี่ยนแล้วขวดนี้ ใส่น้ำหน่อย มันข้นไป ใส่หมดเลย
แป้งหนึ่งถ้วยนั้นน่ะคือแป้งอะไรนะ
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า
เราไปทำหน้ามัน มันข้นไปหน่อยข้นไปหน่อยก็เติมน้ำหน่อยนะ
ต้นไปหน่อยเนี่ยของแม่ใช้หลังมือวัดเหมือนเหมือนขนมอื่นนะเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยพอติดมือ พอติดมือนี่
พอติดมือ
ต้องกรองนะก่อนที่จะกวนนี่เราต้องกรอง ใส่น้ำ ต้องกรองถ้าไม่กรองไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เนียน เหมือนเหมือนเราทำฟักทองอ่ะ โอ้เขาบอกเนียนดีว่ะสังขยาเนียน ถ้าเราไม่กรองเนื้อมันจะไม่เนียน นะ หนึ่ง สองสามปึ้งโอ้สุกแล้ว แล้วค่ะ อืม พอดีเลย เรายกนี่ก่อนก่อนนะ ยกนี่ลงมาก่อน
อ๋อต้องกวนในน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
มันน้ำมาตุ๋นนะแบบตุ๋นนะ แบบเราตุ๋นนะ เดี๋ยวดูขึ้นตั้งแล้วก็ราดหน้า อืมเราลืม ชิมว่ามันยังไงบ้างนะ ได้
เป็นไงรสชาติต้องให้ออก
มันหวานนิดๆหวานหวานเค็มๆขาดนิดหวานสักนิดแหละแม่ว่าเพิ่มได้น้ำตาล
ไป
อืม
อีกสองช้อนนะ
อืม มันขาดหวานนิด เพราะว่าไอ้เรื่องข้าวเหนียวเราก็ไม่ให้หวานอยู่แล้วข้าวเหนียวมันออกเค็มๆไอ้นี่มันออกหวานนิดตามหวานตามแล้วกินกับกินกับตัวข้าวเหนียวมันจะอร่อย ให้มันจับตัวข้นๆสักนิดแล้วก็เอาไปราด ถ้าเรานึ่งอย่างนี้ไปเลยมันจะไม่สวย ถ้าแป้งราดไปที่หน้าทีเดียวเลยนึ่งได้แต่หน้าออกมาไม่สวย
ไม่สวยหน้าไม่สวยก็ไปศัลยกรรมไหมแม่
นั่นนี่เดี๋ยวมันจะหมอเป้งอะ <laughs> มันออกมาหมอเป้งหมดถ้าได้อย่างนี้รับรอง ให้แป้งมันสุกๆดิบๆแล้วเข้าไปถึง โปะลงพื้นเลยสวยเลย
ให้มัน ข้นขนาดไหนอะแม่
ให้มันข้นหน่อย เดี๋ยวนี้เริ่มจะเริ่มได้แล้ว ก็เรียกว่าตุ๋นในน้ำร้อนก่อนเนี่ยแบบเนี้ย นี่เราเก็บอันนี้นะ ใบเตย เตยหอม อืมสุกแล้วข้าวเหนียวนิ่มเป๊ะเลย หนึ่งไว้ต่ออีก one two three โอ้โห สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไอ้ข้าวเหนียวหน้าตัด ต่อไปนี้จี้เพ็กจะทำการชิมแล้วค่ะ สวยนะ สวยไหม
เดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนอื่นสารภาพมาก่อน
เออ
เราครั้งครั้งครั้งที่หนึ่งเราทำมันเสียนะ
ไอ
มันเสียเพราะว่าไม่ถึงกะทิ
ไม่ถึงกะทิต้องทำหน้าใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วสวยเลย
อ่าครั้งนี้ไม่ถึงกะทิแม่บอก
เติม
เพิ่มอ่าเพิ่มยังไง
เพิ่มกะทิหน้าใหม่
เพิ่มอีกเท่าไหร่
เพิ่มกะทิใส่ขวดหนึ่งเลยข้าวไอ้ข้าวเจ้าข้าวเจ้าเออ
ใส่ขวดหนึ่งเลยนะ
ถาดนี้นะข้าวเจ้าถ้วยหนึ่ง
ข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยอ่ะ
เอ่อน้ำแป้งมันนี่หนึ่งช้อน
ตกลงช้อนเหลือช้อนเดียว
เหลือช้อนหนึ่ง
เอาช้อนเดียวนะตอนแรกก็บอกสองช้อนนะ
เอ่อแล้วก็เอ่อเดี๋ยวหลังช้อนหนึ่งแล้วก็เอากะทิมาขวดหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
ให้เหลือช้อนเดียวนะ อ่ากะทิสองร้อยห้าสิบน้ำตาลครึ่งถ้วย
น้ำตาลครึ่งถ้วยใส่เกลือนิดหนึ่งเกลือครึ่งช้อน
อ่า ใส่เกลือ อ่าปลายช้อนนะ
ใส่ช้อนแล้วก็มาถึงกวนน้ำกวนในนั้นแหละกวนกับไอ้ไอ้ตุ๋นน่ะตุ๋นกับน้ำนะเออ
อ่า ตุนกับน้ำแต่ว่าเราไม่ไม่ต้องไม่ต้องรอให้มันแข็ง
รอไม่ต้องให้แข็งมากไอ้พอนะอุ่นๆเออราดไปเลยเนี่ยเดี๋ยวสวยมากแล้วการนึ่งนี่สำคัญนะหนมเนี่ยไฟแรงก็ไม่ได้เหมือนกันคล้ายๆเรานึ่งกับฟักทองอ่ะ
เอาพออุ่นแล้วก็ราดลงไปเลย อ่า นะ อ่า ก็ค่อยเปิดไว้เหมือนเหมือน
ค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมาดูแล้วก็เช็ดฝาให้แห้งแล้วก็ครอบอีกที แล้ววิธีนึ่งนี่นะพอน้ำเดือดพุ่งแล้วว่าไอ้ปุ๊บเราต้องเริ่มเบาแก๊ส หน่อยนึงนะแล้วก็ให้พอวันน้ำเดือด
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคล้ายๆเรานึ่งฟักทองแหละเปิดมาอีกทีนึงเปิดทีเช็ดฝาทีแล้วก็มาครอบอีกทีอ่ะ
อืม โอเค
เนี่ยอย่าไปนึ่งระวังนึ่งทีเดียวปุ๊บมันจะมันจะพองขึ้นมาหมดตรงกลางไอ้หน้ามันอาจจะเสีย นะอาจารย์จีว่าจะได้สวยอย่างนี้โอ้ต้องระวังแก๊สมาก เอากินนะนะทำการชิมแล้ว อืมใช้ได้อร่อย เยี่ยม ภาษาบ้านเราว่าเหนียวดีคิ้วดี อย่าลืมนะคะขอบคุณท่านผู้ชม ที่ติดตามคลิปจี้เพ็กแล้วไปทำตามบ้างนะคะ อร่อยมาก ขอบคุณมากนะคะคนที่ติดตามคลิปจี้เพ็กอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้จี้เพ็กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย